สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ แบงค์แทรกเตอร์4 ล้อซิ่ง วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับของรถแทรกเตอร์มาแนะนำครับ ว่า เจ้าตัวนี้นะครับมัน ใช้ ทำงานยังไงนะครับ ไปทำงานกับอะไร ใช้กับอะไรนะครับ กับรถแทรกเตอร์นี่ครับ ว่า จะเอาไปใช้ในงานด้านไหนนะครับ ที่พี่ๆเพื่อนๆอยากจะซื้อไปก็ติดต่อเข้ามาได้ ตัวนี้ไปใส่รุ่น L นะครับ 34 ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ 1 ตัว ก็เอาไปใช้ในการทำงาน ไปดันดินครับ ไปเกตดินไหลทาง สมมติว่าเขาทำถนนใหม่เทคอนกรีตใหม่นะครับ เขาจะเอาดิน มาเทแล้วก็ให้เรา ดันลงไหลทางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ เสริมที่ช่วยในการดัน ง่าย โดยไม่ต้อง เลี้ยวรถ ในการดันลงไหลทางนะครับ เพราะว่าของเดิมมันให้มาตรง เราก็ใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปให้มันเอียงนะครับ เหมือนรถ เกรเตอร์ ที่มาปรับหน้าดิน ตัวนี้ก็ใช้ในการปรับหน้าดินได้นะครับ โดยการเกรดสไลด์ไปมันจะ สไลด์ออกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ สมมติเราใส่ฝั่งขวาก็สไลด์ออกฝั่งซ้าย เป็นต้น ครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็สั่งกันมาเยอะแล้วครับตัวนี้ ถ้าใครอยาก ได้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ของรุ่น L ก็จะอยู่ประมาณ 900 นะครับ รุ่น M ก็จะอีกราคาหนึ่งเพราะว่าเหล็ก ตอนนี้ราคาพุ่งสูงมากนะครับ ผมใช้เหล็กใหม่หมดนะครับ ในการทำถ้า ตัวนี้ก็ การทำงานก็เอาใส่ กับใบมีดข้างหน้า ให้มันเอียงออกไป ตัวนี้จะยาวที่ 8 นิ้วนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนคนไหนสั่งอยากได้ความยาวเท่าไหร่นะครับ ก็สั่งได้ ตัวนี้มาตรฐานผมทำที่ 8 นิ้ว สไลด์กำลังดีเลยนะครับ ถ้ายาวอีกหน่อยก็สไลด์ดีเหมือนกัน หลังจากยาวจาก 8 นิ้วไปก็สไลด์ดีหมด ดันดีลงไหลทางหมดนะครับ ใช้ รับจ้างหาเงิน ได้นะครับ เจ้าตัวนี้ สมมติว่าในหมู่บ้าน มี ดินมีอะไร มีหญ้ามีอะไร คุมถนนเยอะนะครับ ก็ เอาเจ้าตัวนี้ใส่แล้วก็ดันให้มันทะลุออก ฝั่งข้างถนนได้เลยนะครับ ก็เป็นการทำความสะอาดอีกอย่างหนึ่ง ก็จะดันดิน เบารถนะครับ ไม่หนักรถ ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะ หนักรถหน่อยนะครับ เพราะว่าดิน มัน กองเต็มข้างหน้านะครับ มันไม่สไลด์ออกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าใส่เจ้าตัวนี้ไปก็จะสไลด์ออก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้ง่ายนะครับ ใช้เบารถเรา ครับ ถ้าพี่ๆคนไหนที่สั่งผมไปนะครับ ใช้ดีก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ เพื่อพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจ บอกว่าใช้ดียังไงก็คอมเมนต์มาครับ ถ้าใช้ไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วย ผมจะได้เอามาปรับปรุง แก้ไข โอเค ตัวนี้ก็เป็น ตัวสไลด์ดิน ก็จะมาพูดถึง ประโยชน์ของมันนะครับ ว่าใช้กับ งานอะไรอะไรบ้าง โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับ ผมด้วย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ